เพิ่นเฮ็ดหยังกันพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดหยังกัน เขาเจ้าเว้าหยังกัน พี่น้อง หมู่เจ้าว่าเขาเจ้าเว้าหยังกัน เดาปากดูเอา เออ อ่า เพิ่นมานั่งเฝ้ากันแต่งหน้าติ หมู่เจ้าว่าเขาเจ้ามาหยังเนี่ย <laughs> น่ารัก เออแม่เตียนก็นั่งเฝ้าโอ้แม่เตียนนอนเฝ้า แม่เตียนก็นอนอยู่นำกันตัวนี้ อยู่หานพระนะคะ นี่แม่นมอาด โอ้เพราะว่าถาหูดซิบไปกัน เออ เอาถุงเท้ากันแล้วพี่น้อง ถุงเท้ากันใส่ อุ๊ย feel แฟนน่ะพี่น้อง feel แฟนน่ะ feel ครอบครัวอะ ใช่ปะ สอหันว่าน่ะอ๋อ อิหยัง โอ้ยข้อยเขินเออเออ โอ๊ย เพิ่นอยู่คนละเต็นท์เด้ เพิ่นอยู่คนละเต็นท์เด้นี่พี่ เต็นท์เพิ่นอยู่พี่ นี่เต็นท์ซ้ออยู่พี่นะคะ เพิ่นมาหากัน โอ้ยย้านข้อยได้เลื่อน โอ้สโลงเฮียซะเนาะโอ้โอ้ข้อยเสียวข้อยย้านสโลงหลุด โอ้ โอ้โอ้ย พี่น้องข้อยฟิน ข้อยนั่งอยู่ไสเจ้ารู้บ่ ข้อยนั่งจอบอยู่นี่อยู่ข้างเสา นั่งฟินอยู่ข้างเสา นั่งฟินริมเสาโรงเรียน ผู้เจ้าว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังกันอ๋อเพราะว่าถ้าโหดซิบให้กัน ข้อยก็สายจอบเนาะข้อยก็มาจอบ เพิ่นเว้ากันหยังเราบ่รู้เรื่องดอก เราก็บ่อยากอยู่ไกลอ๋อ อ๋อแล้วเพิ่นอ๋อเพิ่นอ๋อหยังกันเออเออดูแลแล้วพับสโลงโอ๊ยอีผากจักย่างไกลมาหยัง เออเออ เออๆๆ พับสโลงให้กันแล้วหนึ่ง ดูแลกันแล้วหนึ่งเออๆ พับสโลงไว้อา น่ารัก <laughs> ข้อยทุบเสาอยู่นี่ข้อยทุบเสา ข้อยเขิน เออ พี่น้องก็เบิ่งละครใบไปเด้อเดาเอาว่าเขาเจ้าเว้าอิหยังกัน เออถอดเสื้อแล้วพี่น้อง ถอดเสื้อแล้วพี่น้องโอ้ยมาถอดเสื้อต่อหน้าต่อตาแท้โอ้ยโอ้ยก็จะเป็นลมโอ้ยโอ้ยก็จะเป็นลมมา โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ย โอ้ยเออใส่ไม่กัน คือแฟนน่ะเนาะเออเออเออ เออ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 ใส่ไม้แล้วเออเออเออ เออเออคือแม่ดูแลพ่อเนาะ ดูแลดีอะเนาะอ๋อโอ้ยค่อยเขิน ค่อยเขินพี่น้องค่อยเขินเออ หูดซิบแล้วพี่น้องหูดซิบเอ้า ค่อยเขินพี่น้องค่อยเขิน โอ้ย เอาหูดซิบแล้วพี่น้องหูดซิบแล้ว หาพ่อปะเนาะ ซออุ้ยเขาอยากเป็นซอตอนนี้ซอเขาจิใจตื่นเต้นเนาะ คือเพิ่นบ่ตื่นเต้นวะ เออรูดซิบแล้วเออมองหน้า มองหน้ากันแล้วเออพี่จะไปขึ้นลำแล้วเหรออ๋อ อ๋อพี่จะไปขึ้นลำแล้ว แอนรูดซิปให้พี่แล้วใช่ไหม เอออ้าวแล้วพี่ล่ะนี่ เออ กินข้าวหรือยังกินข้าวไหมรอพี่ก่อนพี่ลงมาค่อยกิน ไป อ่าอ๋อพี่กินแบรนด์หนูเปิดแบรนด์ให้พี่กินแล้วอ้าวขวดหนึ่งไม่พอกินอีกขวดหนึ่งสิพี่เพิ่มพลังหนูเห็นพี่เหนื่อย ขวดที่สองกินนำเออนั่นนานพี่กินแล้วขวดที่สอง กินแบรนด์มันโอ๊ยกินเครื่องเดียวพี่น้อง เอ้าอีกเครื่องนึงใครจะกินซอสกินบ่ เครื่องนึงซอสกินกินหรือบ่กินเอาไม่กินตั้งไว้เออใส่รองเท้าแล้ว ว่าข่อยฟินเอาโอ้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 ยอย่าว่ามาหูดซิบเกือบไปกันพออย่าว่าถอโอ้อีหลีอีหลีอ๋อ อ๋อถอดรูดเองได้เออซอก็เป็นห่วงอะเนาะเออมาดูแลเนาะเอออ๋อข่อยฟิน <laughs> พี่น้อง <laughs> เออแล้วซอก็จะนั่งรอ นั่งรอรูดซิปจบเออแล้วเขาจะลงมา ใส่คนใส่หยังบ่เนี่ยเออ เออเออเออโอ้ย อ่า อ่าเออขึ้นมาเหนื่อยหนูเหนื่อยไหมก็จะถามกันแล้วเนาะ พี่เหนื่อยเออเออนั่นนั่นนั่นอ่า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  น่ารัก เตรียมตัวคิด ลูกบ้านเตรียมตัวคิดไปเลย อ่าอ่า เว้ากันโสกัน เบิ่งมุมแบบนี้แหละพี่น้องมันตาฮักเออน่ารักเนาะแม่นบ่ผู้เจ้าคิดคือข้อยบ่ข้อยก็ว่าน่ารักเดะแบบนี้ เออมีหยังเขาเจ้าก็ปรึกษากันคุยกันเออบัดนี้ซ้อก็ทำหน้าที่ห้อยชุดห้อยหยังเออ เนี่ยเออทำหน้าที่ของซ้อ อ่า ดูแลทำ ห้อยชุดห้อยหยังเนาะทำหน้าที่ของผู้หญิงอะเนาะเออ เพิ่นอาจสิบ่รู้จักดอกว่าข้อยลักถ่ายเพิ่นไว้ หรือรู้อยู่ก็บ่จักเอออุ๊ย อ่า น่ารักอะพี่น้อง บ่ต้องได้ยินเขาเจ้าเว้ากันดอกฟังเสียงข้อยพากย์เอา <laughs> โอ๊ยน่ารัก น่ารักไม่ไหวแล้วอุ๊ยอะน่ารักเกินไปมุ้ยอะ น่ารักอะ อิหยังซ้อ
ค่าจอบ
โอ้ค่าจอบขอบคุณค่ะซ้อ
ขนมเปี๊ยะเอื้อยมันเอามาฝาก
ฮะ
เอื้อยมันเอาขนมมาฝาก บ่อยากนอนเสียงสิหาย
บ่ต้องนอน
ค่ะ